สวัสดีครับ EP นี้เป็น EP ที่ 98 นะครับ มาพบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ พระเหมาบ้านมานะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ตรงนี้นะครับ ก็เป็นพระที่ติดเหมามานานแล้วนะครับ วันนี้ก็เอามาแบ่งปันนะครับ เหมือนเคยนะครับ องค์แรกนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระศึกนะครับ พระศึก เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ มีมวลสารบนเนื้อนะครับ นี่ครับ เม็ดดำตรงนี้เป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านที่ใส่ไปในเนื้อนะครับ สมเด็จวัดระฆังก็จะมีพวกเศษเนื้อว่านนะครับ เศษไม้ต่างๆนะครับ เวลาแห้งแล้วก็จะผุเหมือนไม้นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ชมต่อนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ อีกทีนึงครับ มองดูจากในรูปด้าน ตรงๆคิดว่าตรงนี้หัก แต่ว่าพอลงกล้องแล้วไม่หักนะครับ ไม่ใช่รอยหักนะครับ โอ้โห ตรงนี้มวลสารก้อนใหญ่สีดำนะครับ นะครับ เป็นแค่รอยแยกของเนื้อนะครับ ไม่ใช่รอยหักนะครับ ดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ไม่ใช่หักนะครับ ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ องค์นี้มวลสารครบเซตนะครับ เนื้อขาวนะครับ เนื้อนี่ครับ เนื้อขาววุ้น เม็ดดำนะครับ เม็ดขาวเต็มองค์นะครับ เม็ดแดงนี้ต้องส่องหาดูดีๆนะครับ เป็นคราบเหงื่อคราบใครที่ติดนะครับ องค์นี้เป็นคราบเหงื่อคราบไคลนะครับที่ติดอยู่นะครับ เป็นพิมพ์ JD นะครับ JD โยนะครับ น่าจะ JD โยนะครับ ตรงเกตตรงนี้จะเอียงมาฝั่งนี้นะครับสะบัดมาฝั่งนี้นะสะบัดมาฝั่งซ้ายของผมนะครับ องค์นี้ครับเปิดแบ่งปันนะครับ เปิดแบ่งปัน องค์นี้เอา700นะครับ700พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระสมเด็จอรหันต์นะครับ สมเด็จอรหันต์นะครับ ด้านหลังมีจานนะครับมีจานแต่ว่า ผมอ่านไม่ออกนะครับว่าอ่านว่าอะไรนะครับ นี่ครับรอยตัดข้างนะครับมี ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ เนื้อหาสวยๆยันชัดๆนะครับ เนื้อออก สวยมากครับองค์นี้สวยนะครับสวย ฐานคมชัด เนื้อจะเหนอะๆนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยจะเหนอะๆนะครับนี่ครับ สวยอยู่นะครับสวยอยู่นะครับ ด้านหลังจะมีจานนี่ครับจานนะครับ เนื้อเหนอะๆแล้วก็มีจานนะครับมวลสารนะครับ เม็ดก้อนมวลสารนะครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับ คมชัดนี่ดูนะครับนี่คมชัดมากนะครับ คมชัด สุดๆนะครับ สมเด็จอรหันต์องค์นี้นะครับ สวยขนาดนี้ครับ สวยนะครับสวย สวยแบบนี้ เอา 1,200 นะครับ 1,200 นะครับ ชุดนี้เหมามาแพงนะครับ จะได้ เน้นๆมาสักองค์นี้ก็มาเอามาเปิดแบ่งปันนะครับจริงๆอยากเปิดแพงกว่านี้แต่ว่าแบ่งปันนะครับวันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่ๆ FC นะครับ รายการต่อไปนะครับ พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จลงรักนะครับ ลงรักเก่านะครับ เก่าจริงนะครับเก่าจริงนะครับ ลงกล้องดูนะครับ นี่ครับ ลักติดมาเต็มองค์นะครับ ลงรักปิดทองเก่านะครับ ครับสวยนะครับสวย องค์นี้นะครับเอา350นะครับ350พร้อมส่งนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็น เนื้อโลหะนะครับ อุปคุตนะครับอุปคุตนะครับ อุปคุตองค์นี้จะเป็นเนื้อสำริดนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ ครับ คราบฝุ่นจับแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นดินเบ้าจากการหล่อนะครับ เก่าดีนะครับเก่าดีนะครับ เก่าอย่างนี้เอา350นะครับพร้อมส่งนะครับรายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดเหมือนกันนะครับ มือติดนะครับ ยันตรงน่องนะครับแต่ไม่รู้ว่ายันอะไรนะครับ ลงกล้องกันนะครับ สวยนะครับสวยนะครับ นี่ครับสวยนะครับ องค์นี้เอา350นะครับ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จ จะองค์ใหญ่นิดนึงนะครับ นี่ครับ ผมไม่รู้ที่นะครับ ไม่รู้ที่นะครับ แต่ดูจากเนื้อเนี่ยครับ ดูนะครับเนี่ยครับ พระแท้นะครับหลังจะประมาณนี้ครับ ตัดก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัดสองขอบนะครับนี่ครับ การตัดนะครับกดลงไปได้ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ กดลงไป ในบล็อกพิมพ์นะครับได้แค่นี้นะครับ แค่นี้ครับปึ๊บเนี่ย มันก็จะเหลือปีกนะครับเนี่ยครับ เหลือปีกออกมาข้างๆอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะ งัดดึงจากปีกขึ้นปึ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยมันเหลือปีกเขาก็จะตัดออกครับตัด เวลาตัดเนี่ยเขาจะตัดไม่ตรงกับขอบเดิมนะครับคราวนี้มันจะเหลือขอบออกมาให้เราเห็นตรงนี้ครับ เหลือขอบออกมาให้เห็นนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ พอเหลือขอบมานี้ ก็จะ กลายเป็นว่า นี่ครับ จะเห็นนะครับเห็นชัดเจนนะครับ ธรรมชาติของพระแท้นะครับ เห็นหลังนี่ผมคิดว่าเป็นของวัด ปราสาทบุญญาวาสนะครับ ปี หลังปี 2500 ขึ้นมานะครับ แต่นี่ผมไม่ยัดสำนักนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ เอา 350 นะครับ 350 พร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ นี่เลยครับ เนื้อดูง่ายมากนะครับ สมเด็จแบบนี้นะครับ ฐานคมชัดนะครับ รอยตัด ดูด้านหลังนะครับนี่ครับ หลุมนี้จะเป็นหลุมของ ร่องของอากาศที่ดันมาจากด้านหน้านะครับ เวลากดบล็อกพิมพ์ลงมานะครับ เห็นหลังแบบนี้นะครับ สวยนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระสมเด็จเนื้อดินนะครับ ผสมผงนะครับ แต่พิมพ์ทรงก็คล้ายๆไปทาง ผงกระดูกผีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนื้อจะเป็นเนื้อดินนะครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อผงผสมมาขาวๆนี่ครับ มีเม็ดแร่นะครับ เม็ดมวลสารที่ผสมในพระนะครับ พอสวยนะครับ พอสวยนะครับ รายการนี้เปิดแบ่งปันนะ ผมไม่ทราบที่นะครับ ไม่ยัดสำนักนะครับ เอา 250 นะครับ 250 พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระรูปหล่อนะครับ รูปหล่อมือ ไม่ได้นั่งสมาธินะครับ มือจับเข่านะครับ ครับ มีรอยตะไบเก็บ นะครับ เก็บด้านข้างนะครับ เป็นหล่อประกบมาก็จะมีตะไบเก็บด้านข้างแบบนี้นะครับ นี่ครับ เก็บข้างนะครับ ดูตะไบนะครับ ตะไบห่างๆอย่างนี้นะครับ รูปหล่อ พิมพ์ทรงโบราณนะครับ ไม่ยัดสำนักนะครับ เพราะว่า เคยเห็นมาก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสำนักไหนกันแน่นะครับ เนื้อนะครับ เนื้อตรงหน้าอกนะครับ สวยอยู่นะครับ พอสวยอยู่นะครับ สวยอยู่นะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับ องค์นี้สวยนะครับ สวย สวยแบบนี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอา350นะครับ จมูกหายไปนิดนึงครับ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อนะครับ ผมมองไม่เห็นเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูดีกว่านะครับ เนื้อเมฆพัดขึ้นเขียวแล้วครับ ขึ้นเขียวเต็มองค์เลยนะครับนี่ครับ สภาพใช้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ องค์นี้ผมเปิดแบ่งปันนะครับ องค์นี้เอานะครับ แบ่งปันสุดๆเลยนะครับ เอา350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาองค์น้อยนะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ ลงรักมานะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ ผมลงกล้องให้ดูนะครับ เนื้อผงลงรักหรือเปล่า เหมือนไม่ใช่เนื้อผงนะครับ อาจจะเป็นเนื้อเหมือนข้างเลยนะครับ เนื้อเหมือนเนื้อผงคุกลัก เนื้อข้างเนื้อผงคุกลักเนี่ยแหละครับ ประมาณนี้แหละครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ผมเปิดแบ่งปันนะครับ พระปิดตา ผมเรียกพระปิดตาพิมพ์สี่เหลี่ยมจิ๋วแล้วกันครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ แบ่งปันเลยครับ แบ่งปันเลยนะครับ600นะครับ เอา600พร้อมส่งนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อผงใบลานนะครับ เนื้อผงใบลานลงรักนะครับ เป็นพิมพ์ครึ่งซีกหลังเรียบนะครับ ไม่รู้ที่นะครับ ลงกล้องก่อนนะครับ ลักลงรักแห้งๆนะครับ องค์ไม่โตนะครับ พอดีพอดีนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ผมคิดนะครับ เปิดแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอา250นะครับ250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่ ผม search Google แล้วครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ อันนี้เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ แต่ด้านหลังมีจานวาวๆนะครับ มีจานวาวๆนะครับ ย้อนยุค ห่วงแบบนี้น่าจะย้อนยุคนะครับ ส่วนใหญ่ผม รุ่นที่ทันจะเป็นแบบเชื่อมนะครับ อย่างนี้ก็ต้องย้อนยุคแล้วครับ ห่วงปั๊มมาอย่างนี้นะครับ ไม่ทราบรุ่นนะครับ ไม่ทราบรุ่น มีจานด้านหลังนะครับ มีจานด้านหลัง เอา350นะครับ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เหรียญน้าผีนะครับ เหรียญน้าผี เหรียญหัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลกหลังยันนะครับ หัวกะโหลกหลังยันนะครับ เดี๋ยวลงกล้องก่อนนะครับ สายหลอนนะครับ สายหลอน มีเสี้ยนนะครับ บนผิวนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมชัด เป็นแท่งนะครับ เป็นแท่งเลยนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ ห่วงปิ้นๆนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ แบ่งปันนะครับ เอา500นะครับ เอา500นะครับ500พร้อมส่งนะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code นะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ